มาชมหัวลาก semi dump 20 ล้อนะครับ มันไม่ใช่หัวลากแท้มานะ มันเป็นสเปครถโม้ปูนครับ
เขาบอก save ไปอยู่ประมาณ5-6 แสนเลยนะ
5-6 แสนนี่ แล้วก็จุดเนี้ยคือผมก็เพิ่งรู้เหมือนกัน ว่าสเปคมิกเซอร์เนี่ยครับก็คือเป็นสเปคที่แบบว่าเน้นใช้งานเลยครับ ราคามันถึงแบบทำได้ต่ำกว่า สวัสดีครับ อยู่กับช่อง SBT นะครับ วันนี้พาทุกท่านนะครับ มาชมหัวลาก semi dump 20 ล้อนะครับ อันนี้รถจากอูแม็กเทเลอร์ครับ ลูกค้าจากมหาสารคามครับ มาไกลเลยฮะ ซึ่งคันนี้บอกเลยว่า ตัวหัวเนี่ยนะฮะ จริงๆ สเปคเนี้ยมันไม่ใช่หัวลากแท้มานะ มันเป็นสเปคมิกเซอร์ครับ มิกเซอร์คือเป็นสเปครถโม้ปูนครับ แต่ว่าอันเนี้ยเขาเอาแปลงเป็นหัวลากนะ บอกเลยว่าสเปคมิกเซอร์เนี่ยข้อได้เปรียบก็คือเรื่องราคาครับ มันสามารถทำราคาได้ถูกกว่าหัวลากแท้ ซึ่งเมื่อเราเอามายัดคานแล้วก็แปลงเนี้ยต้นทุนก็ยังถูกกว่าด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องอะไรพวกเครื่องเกียร์นะครับ ก็มาเหมือนกับหัวลากเลยก็คือเป็นเครื่อง A09C 344 แรงเหมือนกัน แล้วก็เกียร์ก็จะเป็น M009 ครับ เหมือนกับพวกนุ่นเดียเลยนะ แต่ว่าเฟืองท้ายก็ค่อนข้างจะมาช้าหน่อย ซึ่งอันนี้เฟืองท้ายเดิมๆก็จะมาประมาณ 5 จุด เดี๋ยวนะ ต้องดูตรงแผ่นประตู คือฮิโน่เนี่ยดูเฟืองท้ายได้แบบง่ายมากครับ อันนี้จะเป็นเฟืองท้าย 5.250 นะครับ 5.250 ก็จะเป็นเฟือง 842 ครับ โอ้โห 842 นี่ช้าเลยนะจริงๆ เฟืองช้าเลยนะครับ เฟืองช้าเลยก็อย่างที่บอกว่าเป็นรถโม้ปูนครับ สเปคโม้ปูนนี่มันต้องรอบช้าอยู่แล้วอะนะครับ แล้วก็แต่ว่าอันเนี้ยเขาเปลี่ยนเฟืองท้ายใหม่แล้วครับ ไล่เฟืองท้ายใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อให้มันใช้งานได้แบบดีอะนะครับ ถ้าเกิดว่าเอาเฟืองช้าไปวิ่งมันก็แบบมันก็ไม่ใช่เรื่องใช่ไหม มันก็เกินความจำเป็นครับ เฟืองช้ามันต้องแบบงานลุยครับ งานโม้ปูนหรือไม่ก็งานวิ่งดินประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าอันนี้คือวิ่งแบบวิ่งล่องนะครับ วิ่งทางยาวนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวตัวหัวนะครับ เดี๋ยวค่อยเจาะลึก เดี๋ยวมาดูกระบะกันก่อนนะครับ อันนี้เป็นงานต่อกระบะจากอู่แม็กเทเลอร์ครับ อันนี้เป็นกระบะเหล็กนะครับ ยาว7เมตรครึ่งนะฮะ 7.5 เมตร โอ้โห นี่เลยนะครับ สัดส่วนเป็นไง ซึ่งนะครับ สเปคนี้นะครับ สามารถบรรทุกได้ประมาณ 50 ตันนะครับ ตามกฎหมาย เอาเฮียแม็กแล้วเอามาแปลงอย่างนี้มันราคามันคุ้มกว่าหัวลากแท้หรอ
คือที่ฟังลูกค้ามาเนี่ยเขาว่าคุ้มกว่า
ยังไงอะ
save เขาบอก save ไปอยู่ประมาณ5-6 แสนเลยนะ
5-6 แสน
ใช่ เรื่องราคาหัวรถเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเขาได้มาเท่าไหร่
โอ้ ครับ
ใช่ไหม
อืม
เขาอาจจะไปเอาตัวโฉมไหนมาแต่เขาเอาตัวมิกเซอร์มาอาจจะเป็นปีใหม่หรือปีเก่านี่ผมไม่แน่ใจเนาะเราก็ไม่อยากถาม
อืม ครับ
แต่เขาบอกแค่ว่าเขา save งบไป5-6 แสนเลย
โหเยอะมากเลยนะ
ใช่
เยอะจริง
ใช่เยอะมาก
แต่ว่าแลกกับ option บางอย่างที่มันหายไป
ใช่แลกกับ option บางอย่างที่มันหายไปอย่างพวกเบาะถุงลมใช่ไหม
อืม ครับ
นี่ก็จะเบาะมันก็จะไอ้นี่หน่อย
ครับ
กระแทกหน่อยเวลานั่งนั่งนั่งใช่ไหม
อันนี้คาดว่าตัวหัวเนี่ยจบไม่เกินเท่าไหร่
ผมคิดว่าไม่เกิน2.7 ล้าน
2.7 ล้านถ้า
รวมเสริมคานนะ
ครับ
ไม่เกิน2.7 ล้าน
ถ้าสเปคแท้ล่ะ
สเปคแท้น่าจะต้องมี3.3 ล้าน3 ล้าน4
โอ้ลดไปเยอะมากเลยนะ
ใช่
เอาจริง
ลดไปเยอะ save ไปเยอะเหมือนกันครับ
ถ้าเกิดว่าเน้นใช้งานเนี่ยถือว่าคุ้มมากเลยเนี่ย
ใช่เน้นใช้งานไม่สนใจอะไรคือมาใช้งานมาปั้นมาใช้งานผมว่าคุ้ม ถือว่าคุ้มมาก
ถึงแม้จะแปลงขวดสปริงก็ไม่เท่าไหร่
ใช่ไม่ผมว่าไม่ซีเรียสนะ
ใช่
คนเราไม่น่าซีเรียสนี่เรามาทำ จานใส่จานใส่บังโคลนใส่พวงท้ายแล้วก็ทำ ที่ยืนเหมือนหัวลากเลย
อ่า อืม
นี่ไม่บอกก็ผมว่าก็ไปดูไม่ออกละ
จริงทรงได้มากเลย
ใช่ ทรงได้เลยอะจัดทรงอะผมจัดทรง คือจัดทรงหัวลากเลยอะ
อืม แล้วเนื้อประมาณกี่ตันเนี่ย
เนื้อเหรอ
ใช่
ตัวนี้ก็33กว่า
สามกว่าเหมือนกัน
ใช่33 500เหมือนกัน 33 400เหมือนกัน
ก็ ยังตึงอยู่เหมือนกัน
ตึงตึงราคาตึง
อืม อืม
ผมว่า save งบไปเยอะ
อืม
เป็นอย่างนี้ดีกว่าเป็นเหมือนรถ ต้นแบบ เนาะลูกค้าบอกลูกค้ามาลอง
อืม โอ้
ใช่ของพี่หนึ่งยางยง
เปรียบเสมือนต้นแบบเลยคันนี้
ต้นแบบเลยของเขาเขาชอบเราก็ชอบ
สเปคแปลก
ใช่ใช่ ได้กลายเป็นเหมือนหัวลากแท้เลย แล้วค่อยไปขึ้นรูป
ซึ่งต้องบอกว่าราคาหัวเกษตรเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าท่านได้มาเท่าไหร่ อันนี้ราคาคร่าวๆไม่ตายตัว
คร่าวๆคร่าวๆไม่ฟันธงแต่ผมที่ผมมองใช่ไหมราคาที่ผมมองผมว่าประมาณอย่างที่ผมคิดเนาะเพราะว่ารถมิกเซอร์
อ่า อ่าอ่า
ราคาเนี่ยมันน่าจะอยู่ประมาณสองไม่เกิน2.5 ล้านหรอก
อืม
แต่ว่ารถนี้อาจจะเป็นโฉมที่ว่าสต็อกหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะ save ลงไปอีก
แล้ว ก็ไม่รู้นะอย่างว่า
เราก็ไม่รู้นะอาจจะ save drop ลงไปอีก
แล้วก็ตัวสเปคกระบะ อันนี้จะเป็นกระบะเหล็ก จะเป็นกระบะเหล็ก3เสาครับ เปิดข้างได้นะครับ ยาว7เมตร5นะครับ สูงเมตร55นะครับ กระบอกดำ18 ตันนะครับ พื้นตัวนี้4มิล ตัวนี้นะครับ กระบอกดำ18 ตัน แกน100นะครับ ก็คือเป็นเบอร์ใหญ่เลย เป็นตัวใหญ่สุดนะครับ ตัวนี้สเปคนี้เนี่ยนะครับ บอกเลยว่าสามารถบรรทุกได้เท่ากับพ่วงแม่ลูกรวมกันนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่า จะเอาไปแบกเนี่ย หลายคนน่าจะรู้อยู่เนาะ คนในวงการเนี่ย เขาก็รู้ดีว่าไม่เหมาะกับงานแบกนะครับ คือสเปคนี้นะครับ ก็ค่อนข้างจะเหมาะกับทางเรียบครับ ถ้าเกิดว่างานลุยๆนะครับ ก็ไม่ค่อยจะเหมาะสมเหมือนพ่วงแม่ลูกเท่าไหร่ พ่วงแม่ลูกนี่ก็ค่อนข้างจะเหมาะกับงาน เข้าหน้างานแบบลุยๆอ่ะโคลนประมาณนั้นนะครับงานถมที่อะไรเงี้ยนะแต่ว่าถ้าสเปคเนี้ย วิ่งพวกหินทรายเข้าแพทอะไรเงี้ยโอ้โหเหมาะนักแหละนะครับหรือว่าเป็นแบบพวก วิ่งยางมะตอยอะไรเงี้ยก็เหมาะกันนะพวกแม่ลูกอย่างเงี้ยครับ อู่แบ็คเทเลอร์ครับนี่เลยครับ 082 365 นะครับ 3334 นครปฐมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูงานโครงสร้างของ ตัวหางกันนะครับก่อนที่จะไปชมตัวแม่นะฮะ นี่เลยครับ รอยเชื่อมก็ เชื่อมแบบเต็มๆเลยครับ หนาๆเลยครับแข็งแรงเลยนะ เราพามาดูเนื้องานกันแบบอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ย รอยเชื่อมคัสซีนะครับแล้วก็ตัวกระบงกระบะนะครับ นี่เลยครับ เก็บงานสวยงามเรียบร้อยนะ นี่ครับตัวหางครับจะเป็นหางสองเพลาครับยางหลังเป็นยางเบอร์ 11R เป็นแหนบอย่างนี้นะครับ เป็นเบรกแห้งเบรกตมล้วนนะครับบางคนซุ้มล้อนะครับเป็นเลด กัดบางมอไซค์ครับ ตรงกลาง เสากลางครับ นี่เลย แผงข้างนะครับสามารถเปิดได้ รั้ว5ไม้นะครับรั้ว5เส้นตัวถังลมนะครับถังลมก็ ทีแรกมันอยู่ตรงนี้เนาะนะครับแต่ว่าคาหน้าก็วางแทนไว้แล้วครับแต่ว่าตอนนี้ก็ย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้วครับ ก็พื้นที่ถังลมเดิมเนี่ยก็ถูกแทนที่ด้วยตัวคานหน้านะครับทีเนี้ยทั้งตัวถังลมแล้วก็ตัวถังน้ำมันก็ต้องถูกย้ายนะครับนี่เลยครับ อยู่ตรงนี้นะครับก็อยู่ตรงฝั่งขวาใบหนึ่งซ้ายใบหนึ่งนะครับ ตัวตัดลมอยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็คัสซีก็ตัดออกนิดนึงครับ แล้วก็ตัวจานลากนะครับ ก็ถูกวางตามแบบของขนส่งเป๊ะเลย ตามสเปคแท้เป๊ะเลยประมาณนั้นนะครับก็ คอนๆมาหน่อยนึงครับอยู่ตรงเนี้ยนะครับตรงบริเวณแท่นข้างหลังเนี่ยคอนมาหน่อยนึงครับให้น้ำหนักมันกดหน้าหน่อยประมาณนั้น ตัวนี้นะครับเฟืองท้ายเดิมก็จะเป็นเฟืองท้าย842ครับ 5.2 เดี๋ยวนะเนี่ยครับ 5.250 นะครับ42หาร8ก็ได้เท่ากับ 5.250 แล้วก็ชอบมากเลยคือตัวดุมล้อครับ สไตล์รถใต้นะเป็นไฟเบอร์นะฮะ สไตล์รถใต้เลยโอ้โห อย่างสวยเลยครับ ตัวนี้ครับนี่เลยตัว ชายซุ้มล้อครับก็จะเป็น พลาสติกเนาะไฟเบอร์อันนี้ไฟเบอร์เนี่ย แล้วก็ทำสีตรงเนี้ยตรงขอบคิ้วเนี่ย แล้วก็ตัว กันชนนะครับสปอยเลอร์ด้านล่างเนี่ย ทรงแบบรถใต้ชัดเจนมาก สวยดีมากครับ ทรงเซิงคือได้มากครับทรงรถใต้เลยนะ นี่แล้วก็จุดเนี้ยคือผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าสเปคมิกเซอร์เนี่ยนะครับมันไม่ใช่เป็นหัวสปริงนะมันเป็นบูชยางอย่างนี้เลยนะเนี่ยครับเพิ่งเห็นว่าเป็นบูชยางนะ เพิ่งสังเกต บูชยางอย่างเงี้ยนะครับมันก็เหมือนพวก FG8J หรือว่า FM8J 260 เลยนะครับพวกเหมือนพวก Victor 26 เลย Victor 26 หรือว่า 24 ก็เหมือนกันเลยครับแต่ว่าความแตกต่างก็คือสัดส่วนหัวเก๋งเนี่ยก็จะอยู่สูงกว่า พวก 26 นะครับซึ่งมันก็ความสูงพอกับพวก 34 38 เลยนะครับเหมือนกันเหมือนกับตระกูลเขาเดียเลยนะแต่ว่าต่างกันที่ มันไม่ใช่หัวสปริงนั่นเองเนี่ยครับข้างหน้าประมาณนี้เลยนะ เพิ่งรู้เลยนี่นะ ไม่ใช่หัวสปริงนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับที่ไม่มีก็คือระบบยกไฟฟ้าครับเพิ่งสังเกตนะ หัวเก๋งก็ยกแบบพวก26เลยครับไฟฟ้าไม่มีก็คือใช้แรงนะครับใช้แรงยกเลยแล้วก็เบาะลมก็ไม่มีด้วยนะ ถ้าเกิดว่าเป็นพวกนั้นนะครับเป็นพวกแบบ FMA แบบปกติหรือว่าพวก38อะไรเงี้ยนะฮะมันก็จะเป็นเบาะลมนะอันนี้คือเป็นเบาะ ธรรมดาอย่างนี้เลยเหมือนพวก6ล้อเลยนะครับเหมือนพวก FG8J งั้นเลยนะ เพิ่งรู้เลยนี้นะเพิ่งเห็นนะครับว่ามันไม่ใช่แบบสเปคปกติ มันไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็ภายในก็ ออปชั่นบางอย่างก็ ตัดออกไปนะครับอย่างเช่นกระจกไฟฟ้าอย่างเงี้ยนะครับ ไม่มีนะอันนี้เป็นมือหมุนนะครับเป็นกระจกมือหมุน คอนโซลนะครับเครื่องเสียงก็ไม่มีเครื่องเสียง หน้าปัดนะครับ พวงมาลัยก็ไม่ใช่แอร์แบ็กประมาณนี้นะครับ เฟืองท้ายก็มารอบช้านะครับก็คือเป็นสเปคที่แบบว่าเน้นใช้งานเลยครับเนี่ยราคามันถึงถูกราคามันถึงแบบทำได้ต่ำกว่านะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับท่านใดสนใจหัวลากนะครับ12ล้อพร้อมลากกระบะดำนะครับ ท่านสามารถติดต่อได้ที่อู่แม็กเทเลอร์เลยนะครับอู่แม็กก็สามารถจบให้ท่านได้เลยนะก็คือแบบเอาแค่หัวลาก10ล้อมาครับเดี๋ยวอู่แม็กจัดการแบบ เลื่อนช่วงนะครับเพิ่มคันหน้าให้เองเตรียมแค่เงินกับใจมาก็พอนะครับ